สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง3รัฐ งวดประจำวันอังคาร วันพุธสิวันพุธค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ 22 กันยายนนะ เมื่อวานวันที่ 21 นะคะ วันอังคาร เมื่อวานพี่น้องให้เด่น 9 รัสเซียออก 82547 หลุดไปนะคะสำหรับรัสเซีย อังกฤษ 09807 มา 9 นะคะ มา 98 แต่ว่าพี่น้องจับคู่ให้แค่ 4 คู่ จับไม่ถึง 98 นะคะ อันนี้เข้ารูดเนาะ ใครวิ่งใครรูดนะคะ เยอรมัน 85347 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เมื่อวานมาแค่รัดเดียวเอง โอ้พี่น้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มา 9 รัดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ 47 มา 2 รอบเลยเนาะ และหลักร้อย มา 8 2 รัดเลยเนาะ หลักร้อยนะคะ ถ้าพูดถึง 8 เนาะ มาแทบ 3 รัดเลยนะคะ แต่ว่าไปอยู่หลักร้อย 2 รัดเนาะ ใครวิ่ง 8 เมื่อวานพี่น้องก็ให้ 9 ไปนะคะ อันนี้ก็ พลาดไป 2 รัดเมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับ วันพุธที่ 22 กันยายนค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องให้วิ่งรูดที่ เปลี่ยนสีก่อนลืม วิ่งรูดที่ 4 ค่ะ พิมพ์ไปเยอะๆหลายตัวจะได้เห็นชัดๆ 4 นะคะ จับคู่ก็จะมี 4 1 4 2 4 5 แล้วก็ 4 8 ค่ะ นี่ 4 1 4 2 4 5 แล้วก็ 4 8 นะคะ พี่น้องจับคู่ให้ 4 คู่ นะ จับคู่ให้ 4 คู่นะคะ 4 1 4 2 4 5 4 8 สำหรับ 3 รัฐ รัสเซีย อังกฤษ แล้วก็เยอรมันนะคะ วันพุธวันนี้นะ วันพุธนะคะ พี่น้องก็มีเวลาได้ลงคลิปนะคะ 3 วัน 3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ได้ลงคลิปเพราะว่าอยู่บ้าน ไม่ได้ทำงาน แต่ว่าพรุ่งนี้พฤหัสศุกร์ทำงานลากยาวเลยค่ะ ถึงวันจันทร์เลย ก็ คงไม่ได้ทำคลิปนะคะ คงไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าน่าอาจจะเลิกช้าค่ะ อาจจะกลับมาช้า อาจจะไม่ได้ทำคลิป แต่ว่าเดี๋ยวจะ ลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะ ลองกดเข้าไปดูนะสำหรับ แนวทาง3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์นะคะสำหรับวันพฤหัสกับศุกร์พี่น้อง คิดว่าคงไม่ได้ทำคลิปแน่เลยนะคะ ส่วนถ้าสมาชิกท่านไหนที่ไม่อยากพลาดการติดตามและอยากง่ายดายต่อการได้รับแนวทางนะคะ ก็ติดตามไปได้ที่กลุ่ม VIP พี่น้องจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ช่องคอมเมนต์นะ แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ กลุ่ม VIP พี่น้องนะคะ ก็แอดไปได้นะใครที่ไม่อยากพลาดการติดตามแล้วก็ไม่อยาก รอที่ YouTube นะคะง่ายง่ายดายคือรับก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็น3รัฐดาวโจนส์หุ้นเช้าบ่าย รวมไปถึงนอยต่างๆลาวต่างๆนะคะ จิปาถะลาวจิปาถะนอยนะคะก็ตามไปได้นะคะที่ กลุ่ม VIP สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรง สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ พี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ยังอยู่เป็นกำลังใจกัน ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใด พี่น้องอาจจะลงช่วงนี้อาจจะหายเงียบไปบ้าง ก็คืออย่างที่บอกค่ะทำงานก็เลย จากเมื่อก่อนนี้มีเวลาก็คือหยุดโควิดไงคะ ก็มีเวลา2ก็คือทำงานแต่ว่าทำแบบ mini job ก็อาทิตย์หนึ่งทำแค่2วันอย่างเงี้ยก็มีเวลาแต่ตอนนี้ทำแบบเต็มแล้วเต็มชั่วโมงเต็มวันนะคะก็เลยไม่มีเวลานะคะพอกลับเลิกงานกลับมาก็เหนื่อยละเวลาไทยเราก็ต่างกันด้วยนะคะเวลากับที่นี่ก็ต่างกัน พี่น้องเลิกงานมาทางโน้นเขาก็ค่ำก็มืดละ สามรัฐก็จะมาแล้วดาวโจนส์ก็จะมาแล้วค่ะก็เลย ไม่ทันค่ะ <laughs> นะคะ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะคะขอให้เฮงปังๆคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ